สวัสดีครับอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวหูดำครับนี่ปลาคอไว้มั้ย พามาลอดสอนน้ำห้อยตีนนิดหน่อยนี่ครับพี่น้อง มันลุ้น
มาเอา เพิ่นน้ำอันนี้ค่ะ
ขึ้นมา
สวัสดีค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ เอาหายางส่วนเอาค่ะ
หายางส่วนเอาได้สองตัวแล้ว
สองตัวแล้วพี่น้อง
โอ้เป็น
บ่ได้เอาซุ่มมาจังหวะ เนี่ย นี่เกี่ยวด้วยค่ะ เดี๋ยวหาก่อนค่ะ ลงห้องตกใจทั้งยันงูทำไมงูก็ได้จับงูนะคะบางนึงเนี่ยเอามือลงไปแบบว่าลูโตเลยพี่น้อง
โอ้
โอ้โอ้จะเป็นล้มค่ะ
เนี่ยมันดี
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยนั่นข่อยว่าละ ข่อยว่าละเพิ่นสิมาอยู่นี่นี่จังหวะ ข่อยว่าแล้วมึงดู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 เอาเฟืองมาเอาเฟืองมาเฟืองมาเถอะเอาเฟืองเอาเฟืองพี่น้องนี่ตัวนึงค่ะอึ๊บ ถอกัน พี่น้อง
นี่มันดีดีมั้ย
พี่น้องมือนี้ พี่น้อง มึงค่ะ
ตาบอดปะเถอะ
มึงค่ะ มันมีทางรุ่นไง
โอ้
โอ้เถอะ
หมานแล้วครับหมาน
มาแล้วค่ะ
มงคลหมาน
พี่น้องมึงค่ะ สองตัวค่ะ
ไปครับ
โอ
ยามเก่าครับพี่น้อง
้ เป็นผงพี่น้องมึงคู่
ปุ่นครับ
บอกแล้วว่าเป็นผง หาป่าเป็นยังไง
คนแหละ
เอาอีหลีต่อ
ไปครับ
โอ้ยของนี่
ไปยังเถอะ โอ้โหบอกค่อยดิค่อยดิ ไหน
เบิ่งไฟใส่แม่
เบิ่งอยู่นี่สิ
แม่
ไปครับ
นั่นเดี๋ยวเพิ่นจะเอาซุ่มมาเห็นปะเห็นปะ
นี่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 
แม่
ปุ่นปุ่นปุ่นจุด
แม่ แม่ มันเสร็จเท่าไหร่มันเสร็จเท่าไหร่ ไปเสร็จละ เสร็จละ
นี่แหละ อยู่ปะ เขาไหนปะ
ตัวน้อยว่า คนละตัว เอากันจับกระเป๋าที่ขึ้น
ทางไหน
โอ้ นี่
นี่
สุดท้ายก็ได้
ไปครับยังจันจันไปแล้ว
เอาเลย นี่แต่ว่าอยู่นี่
นี่นี่บ่อยู่
อยู่
บ่อยู่อีกตัวนึง อีกตัวนึง
เนี่ยเดี๋ยว
ตัวนึงหัวนี่ นี่มาบอกคน
เฮ้ยไปพูด
พี่น้อง นี่นี่ไปพูดแล้วพูดแล้ว นี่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  นี่เต็มแล้ว มันไปไหน
เลี้ยวไปจนเจ้า
นี่ <laughs> อันเจ้านะวะ ไปครับหาไปเรื่อยพี่น้ำปลาใหญ่นะครับพี่น้อง
บอกแล้วเพิ่นอยู่น้ำก่อเข่า
ไป
ไป
อยู่ปะ
น้อย
ไปครับ สอบหาน้ำบวกน้ำนี่ไปครับ
เจ้าปลายป่าเมื่อไก่นะ
นี่ได้ปลาคอครับบัดนี้ ไป
มันจะปลาคอละมัน
พี่ข้างหนาวะ ไหนเลิกบ่เนี่ย
มันทำแล้วมันเลิกละ
ต่อเบิ้งครับพี่น้องเห็นอีกตัวนึงครับ เห็นมือผ่านครับนะพูดเลยเหรอแล้วน้ำมันพูด คนละตัวครับพี่น้อง เคียงมาเลย
โอ้ยโอ้ยวันนี้ขึ้นโคกแล้วเนี่ย เนาะมาจับใส่สนๆนี่ค่ะแต่วิ่งก็ได้ออกมา ตอนซ้อนมิตรป่าคอ เมื่อวาน ที่ว่าเขาได้หลายๆหันกับเขากะได้อันนั่นเนาะพี่น้องเพิ่นอยาก แม่โมสินะค่ะเพิ่นอยากแล้วล่ะก็เสือเอาไปให้เพิ่นหมดเลยพี่น้องสิว่าเอาไปใส่เด้มันก็ซึมนี่ล่ะพี่น้องป้องปลาอยากก็ซึมเอาไปให้ค่ะเขาก็มาหาอะไรทุกมื้ออยู่เนาะพี่น้อง
ไม่รอดไม่รอดบ่ได้หน่อยนี่
นี่เขาให้นี่ก่อนนะ นี่ ตัวนี้ตัวน้อยแต่ว่าก็เอา เดี๋ยว นี่
อืม
เดี๋ยวนะ
นะครับเบิ่งน้ำบวกครับพี่น้อง
นั่น ได้แล้ว
ไป ไปครับพี่น้อง
ปลาหลามนี่ที่นั่นเด้อเฮ้ย
พูดแล้ว
ให้น้ำบกกันเข้ามา
ให้น้ำบกกันครับแต่นี้เราหาน้ำมันปลาเข่าเลยเนาะ
คือทางไม่น้ำได้หรอนี่ นี่ เป็นไง นั่นตัวนี้นี่สองตัว ไหนค่ะ เธอละถังน่ะ
ทางนี้ทาง
เอาออกไหมเธอนี่
นี่พี่น้อง
กำลังงามกำลังงามเอาใส่มีแต่ปลาคอพุ่นนะพี่น้องเต็มถังเลยสองตัวนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ
ไปครับ นี่มาเถอะ หาพี่น้ำปลาเข่า
พักไปได้เลย ขอหน่อย
ขอหน่อยครับเลี้ยงครับ
เต็มเอา
อยู่น้ำปลาเขาใช่พี่น้อง
นี่ก็คือ นี่กับที่เบิ่ง นะ คนเหยียบไปแล้ว เหยียบไปเหยียบ เขา
ไปงมหมู นี่มันนี่เลย นี่สายนี่ เห็นไหม
ขอหน่อย3 4โอ้หลายหลายหลายนะ เนี่ย
นี่ตัวหน่อยนะนี่
นะคุณ
อันข้างหน้านี่
เต็มเลยพี่น้อง 5 ตัว
ตาย
เต็มครับ
นี่มันไงเนาะ
ยังได้อีก คุณ5 6 ตัวค่ะ
เนาะเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ถือว่าคุ้มครับ
ไปพี่น้องคุ้มแห้งแหละ
ไป
สองตัวนี้กับพ่อแห้ง ตัวนี้น้อยค่ะคอหน่อย
คอหน่อย โอ้ยคนไหน
อยู่ในผุดหลายหลายเด้อพี่น้อง
นี่ครับอยู่ในป่านี่หลาย
ในป่าบกล้าลง
ไป เดี๋ยวนี้วะ ไหนล่ะ
เด้เด้ อย่าปะคอ
ครับ พี่มันมีปลาทุกปลาเลย นี่ครับน้ำพาสิพี่เอาเลย
อยากจะงูจัง อยากจะงู
เราแวงไปเบิดแล้วเจ้
เนี่ยพี่น้องเห็นปะ นี่ลองหน่อยค่ะ
เดี๋ยวลองนี่ครับเดี๋ยวเพิ่น
หลายหลาย
ปล่อยเพิ่นแห้งอีกหน่อยกันครับ
เป็นหินจังหน่อยกัน
ไปครับ นี่แต่ของใช้ปลานี่ นี่ปะ
เว้ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ย นี่ โอ้มีตัวนี้ ตัวนี้ไงก็นี่เยอะ ที่เธอต้องหาให้พ่อได้หนิเด้อ มันจะเจอละ เด้เด้
นั่นเห็นบ่ ต้องไปเป็นครับต้องพี่มันทุกหม่อง ไป
พี่มันก็ได้เลยแหละ
ไป
ปลาคอนี่ก็ปลาคอนั่นแหละ คอน้อย
มาเก็บเอาครับพี่น้อง
นี่นี่นี่
ตีคิงเอา
นี่ นี่
ไปครับหางมน้ำสีแล้ว นี่แหละครับงมน้ำสี
มันตัวใสสิ เกือบเป็นมาสน
ส่วนเป็นอยู่ตัวใหญ่เลยครับ มันกว่าเขาสิละครับนี่ ไปครับ นี่มาเถอะ ที่น้ำปลาเขาที่แบบนี้ ไป น้ำปลาครับพี่น้อง พูดนะ มีไหม ผมถูกบวกครับพี่น้อง
มันต้องบวก
ซ้อนเท่านี้ครับคุณ เลี้ยมครับเลี้ยมขึ้นมาเลี้ยมก็ ใส่ปลาขึ้น
มาดิ เต็มเลยมีแต่ปลา เคน เป็นต้มแล้วเพิ่นก็ขึ้นมา เอามากระมุดลงไปอีก นะเก่งเก่งเด้อพี่น้อง เต็ม นะ เดี๋ยวเข้าปลาคออยู่ดิก็แม่นบ่ คอน้อย
ไป
ยังไม่ได้ปลาคอเขาแล้วเนี่ย
บิดดูนั่งหนาไป
เรียกบักลาย หวานหู คอบ่ฟูมาแบบ
เราฟูเลยปะคอ
ไปยังไงไปยัง ปลายังสะดับเนาะแน่นนะเอามีดมาอยู่ที่เธอ
เคลียร์เอายังไง นี่ยัง
ปลาอะไรวะ
ปลาไหลปลาไหล
โอ้ แม่นบ่เธอ แต่ว่าสิมาปลาไหลจ้ะ
เลี้ยว
หูว่าเลี้ยวปานนี้ดอก
ไปครับ
โอ้
คนโดดดง
ตกใจหมด พอละ
ไปครับ
ขวัญเสียแล้ว
มันเสียแล้ว ไปเธอขึ้นมาล่างเถอะ เบิดแล้วล่ะ ผมยังเลี้ยมอยู่ครับ
หมดค่อย ให้นกเขาสนอง
เดี๋ยวเพิ่นขอดมาทอดกันอีก
สิมาอีกลูกค่ะตรงนี้ปลาคอแบบนี้ไงเนาะเธอเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นต้องทอนกันอยู่แล้วครับจังหน่อย ปลาคอมีรุ่นงามๆมีไงครับ
ตรงนี้ไง
เพิ่นยังเรียน นั่นได้อยู่ครับพุ่นน่ะบรรยากาศ นี่ครับมองเอาปลาเฮาแต่ละมื้อ
ปลาคอปลาคอปลาคอ ปลาคอ
นั่นปลาคอยแล้ว ยังว่ามันเหลืออยู่ครับ ถังล่ะใส่ถังเลย
อันนี้ใช้ทางนี้
ไปครับ ไปเปิดกูกันพี่น้องเรือปลาคอกันครับ ใส่น้ำมันก่อนเลยเถอะ ออกเลยเดี๋ยวมันจะไต่ก่อน
โอ้ น้องซอยจะเสริมในข้างกูได้
นี่นะโซ่ปลาคอ นี่หนึ่ง
จะใส่งาม
สอง
คนมานไปหากินแต่กับมานนะพี่น้องกูได้
สาม
บ่เลือกละ
เทเลยคุณครับจะปลาคอ
เต็มโค แน่กูนะ พี่น้องดูใส่งามๆ เฮ้ย
ว่ามันงามมันนี้งามกว่าเนาะ
งาม เอาไม่ได้
เหลืออะไรคนลงเลยแล้วเข้าไปล่าง ไปครับพี่น้อง โอ้เตียนออกเนี่ยปลาคอเตียนออก นี่อยู่ขาตัวนึง
หอยยักษ์อีก
อยู่ขาเนี่ยเห็นมั้ยปลาคอ
โอ้โหโหโห
นั่น
เอา
เอา
มือลอยแล้วมันพี่น้อง นี่ เต้นเลยมันเอา
สองตัวใหญ่ดีครับ
สองตัวใหญ่ๆนี่เนาะพี่น้องก็ไม่งูเห่าเนาะแล้วเสริมนะว่ามันเป็นพงดีๆเห็นป่ะค่ะเสริมก็แล้วโอ้มีป่าป่ะสัน คุบอันมือเขาคุบลงไปสิเนาะกุ๊บ โตใหญ่ๆไปเดี๋ยวพี่น้องเขาแม่งวางงูเห่าเสริมก็จะจับขึ้นมาสิตอนนั้นเสริมตกใจว่าเอาแล้วก็อยากได้พร้อมเนาะค่ะก็เลยว่ารู้ว่างูหรือป่าจับขึ้นมาใครอยู่เป็นป่าสองโตอยู่น้ำกันเนาะเธอเนาะกระดอกกระเดืออยู่ในร่องน่ะพี่น้องเห็นไหมหกๆเนี่ยเขียวๆเนี่ยค่ะ
แม่น
ป่าหลายคักหลายแน่นี่ค่ะคลิปนี้ก็จังได้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ปลาไหล บ่าวดำสวัสดีครับ
จะเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะในเธอว่ามันมีอยู่บ่นะเธอ ไปกลับบ้านพี่น้องเบิ่งดูค่ะบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะผักก็งามงามเดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บเนี่ย นี่เด้ตอนแรกว่าจะมาเก็บผักกระโดนเตี้ยค่ะ คิดว่าจะมาเก็บผักกระโดนเตี้ยนี่แหละน้ำข้างทางนี่มันแก่ละค่ะพี่น้องนี่เด้ค่ะนี่เห็นปะมันแก่ละผักกระโดนเตี้ยนี่ค่ะเห็นปะพี่น้อง
ก็ในป่าคนที่
ก็เลยฟุกมาได้ปลาคนหมานเนาะค่ะเนี่ยอ๋อคนมาเบิ่งบักกระโดนเตี้ยด้วยเดี๋ยวไปออกหลายๆสั้น ไปพี่น้องกลับบ้านมาเลยค่ะคลิปนี้ก็จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะสวัสดีค่ะ สอนทุ่งให้ทุ่งนะพี่น้องกว้างปลานบินค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ